นี่คือสถานที่ก่อสร้างโบสถ์ ซึ่งก็ได้อาศัยปัจจัยจากญาติโยมบริจาคมาช่วงงานกฐิน วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 จะเริ่มลงเสาเอก ซึ่งฐานก็ทำมาแล้วเหลือเสานี่ อันนี้ก็กำลัง ตั้ง เตรียมการตั้ง แล้วก็ปักธงชาติไทยและธงธรรมจักร ในโบสถ์หลังนี้ก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจคู่ และอนาคตก็คิดว่าจะสร้างพระพุทธรูป พระพาราละแข่ง มาเป็นประธาน นี่ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ผู้ที่สงสัยก็มาดูพื้นที่ได้ การก่อสร้างเป็นไปจริงตามเจตนา นี่อีกมุมหนึ่งของสถานที่ ที่กำลังเตรียมลงเสาเอก เทฐานโบสถ์ก็หมดไป 350,000 บาท งบประมาณ ก็ขออนุโมทนาต่อศรัทธาญาติโยมทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ในการสร้างฐานและมีส่วนร่วม ที่จะสร้าง เสาไปเป็นต้นเป็นต้นไปนะอนุโมทนา
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน